ที่เห็นไปสักครู่นะคะเป็นภาพของบริษัท President Automobile Industry จำกัดมหาชนหรือ PASCO ค่ะ
ครับ
แน่นอนว่าเป็นธุรกิจที่ทุกคนสนใจว่าทำอย่างไรทำให้ประชาชนนะคะถึงต้องมาใช้สินค้าของเขาซึ่งสินค้าของเขาอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยอย่างเช่นชิ้นส่วนยานยนต์ที่เราจะคุยวันนี้นะคะดังนั้นผู้ที่จะตอบคำถามได้ดีและฉายภาพก่อนที่จะเข้าตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะในวันที่ 22 มีนาคมคือท่านนี้เลยค่ะคุณสมชายเลิศขจรกิติประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ PASCO ค่ะสวัสดีด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
คุณสมชาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมเริ่มถามอยากให้คุณสมชายเล่า
ค่ะ
background นิดหนึ่งนะครับพอเราพูดถึงว่าพาโก้เนี่ย
อืม ค่ะ
คืออะไรเนี่ยคนทั่วไปอาจจะไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ
พาโก้เนี่ยทำธุรกิจอะไรครับและอยู่มานานแล้วยังอยากปู background ให้ฟังนิดหนึ่งครับคืออะไรครับ
ค่ะ
พาโก้เนี่ยเรา ทำมา 35 ปีละ
35 ปี
ข่าว
อืม
เรา
โอ้โห
โอ้ยาวนานนะ
ผลิต ยาวนานฮะเรา
ค่ะ
แต่เพิ่งเข้าตลาดเพิ่งจะ
ผลิตชิ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เข้าตลาด
ข่าว
ครับ
และ
ข้างเป็นไงบ้างคะเล่าเลยค่ะ
ครับเราผลิตชิ้นส่วนแอร์รถยนต์นะฮะ
ครับ
ซึ่งสำหรับ after market
อ๋อ
ก็คือตลาดทดแทน
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับเราผลิตสินค้าขายให้กับ ตลาดทดแทนโดยภายใต้แบรนด์ของพาโก้ครับ
อ๋อใช้แบรนด์ของเราเองเลยเพราะฉะนั้น
ใช่เลยครับ
อืม
ใครจะเป็นคอมของนิปปอนคอมของซันเดนอะไรใช้ของเราได้หมด
อาค่ะ
ใช้ของเราได้หมดครับเพราะเราทำให้ใช้กันได้กับรถยนต์ทุกยี่ห้อครับ
อ๋อ
เราทำอะไรคะถึงต้องอยู่ในรถยนต์ทุกยี่ห้อได้
ครับ อ่า
ทำอะไรคะ
เรามี R&D ในการ develop รุ่นต่อรุ่นเพราะรถแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
จุดติดตั้งจุด connection ก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าเรามีทีม
อะฮะ
R&D ที่แข็งแรง
อืม
เราพัฒนาตลอดเวลา
อืม
ปัจจุบันเรามีคอนเดนเซอร์ 1,800 รุ่น
คือ
1,800 รุ่นเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวนะนี่นะนะคะผู้หญิงคอนเซนเซอร์คืออะไรคะ
ครับ คอนเดนเซอร์คือแผงโอเคก็คือ
นึกภาพไม่ออก <laughs> เอา
คนทั่วๆไปเรียกก็คือแผงคอยล์ร้อน
อืม
อ๋อ
ที่อยู่หน้ารถเลยหน้าสุดเลยฮะ
ค่ะ อ๋อ
คือมันเป็นแผงคล้ายๆหม้อน้ำแต่ว่าเป็นตัวระบายทำให้คอมแอร์มันเย็น
เหมือนระบายอ๋อค่ะ อ
อ่
ทำ
ืม
า
ให้ฮะ
ต้องมีทุกคันถ้าแบบนี้สิ
ถ้ามีแอร์ต้องมีทุกคัน
ครับ อ่า
อ๋อค่ะ
คราวนี้รถยนต์ในประเทศไทยก็มีแอร์ทุกคัน
ครับ
ค่ะ
ไม่มีแอร์ก็ขับไม่ได้
<chuckles> ไม่ได้ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ครับมันจะร้อน
โอ้แต่จุดเด่นของเราที่ทำให้ค่ายรถยนต์รวมไปถึงการขาย after หลังจากที่มีการขายตลาดทดแทนเนี่ยคืออะไรทำให้เราขายได้อันดับต้นๆเลยคะ
คุณภาพครับ
ค่ะ
อืม
คุณภาพนี้จะต้องเราเช็คทุกตัว 100%
ครับ
เช็ครั่วด้วยก๊าซฮีเลียม
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด
อ่า
ค่
อ่า
ของ
ะ
อ่า
ในขณะนี้นะของจะเรียกว่าของโลกเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเรามีเครื่องเช็คตัวนี้อยู่ 8 เครื่อง
ครับ
เราเช็คทุกชิ้นก่อนขาย
เทียบ
ครับ
ดังนั้นจะไม่มีการรั่วเด็ดขาด
เท่าค่ะ
ครับต้องเล่าให้คุณนินาฟังกับท่านผู้ชมฟังครับไอ้แผงเหล่านี้เราเห็นแผงธรรมดานะ
เออค่ะอืม อืม
มันเป็นตะแกรงแล้วมันมีเล็กๆข้างในเพราะฉะนั้น
อื
เราจะแทบไม่รู้เลยถ้าไม่มีเครื่องเช็คแบบที่คุณสมชายบอกนะขายแผงเนี้ยเราไม่รู้รั่วหรือเปล่า
ม ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ
คุณไปซื้อไปใส่ปุ๊บมันรั่วน้ำยาแอร์คุณไหลออกหมดเลย
อ๋อ
ครับ
แต่นี่เขามีเครื่องเช็ค
เวลา เวลารื้อก็เป็นเรื่องด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่
ลื้อบางคันนี่ลื้อกัน 4 ชั่วโมง
อ่า
อาค่ะแต่ว่าของ Pasco เนี่ยคือไม่ได้เพียงแค่ในไทยมันมีชื่อเสียงในต่างประเทศด้วย
ครับเราส่งออกไปทั่วโลกครับ
ที่ไหนยังไงบ้างคะ
เราส่งออกไปอเมริกา
ครับ
ตะวันออกกลางยุโรปออสเตรเลีย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ญี่ปุ่นฮะ
อื
อืม
after market ญี่ปุ่นก็ยังซื้อของเราไปใช้
ม
อ่า
โอ้โฮ
ซึ่งตลาดญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างจะเคี่ยวมาก
อาค่ะค่ะ
ใช่
นะเขาจะต้องการของดีของมีคุณภาพแถมยังต้องสวย
ค่ะ
อืม
นะของเราเข้าไปในตลาดนั้นแล้วฮะ
แปลว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไปทั่วโลก
อืม
ไปทั่วโลกครับ
อ๋อไม่ใช่เฉพาะ
โอ้โฮ
อาเซียน
ในไทย
ไม่ใช่เฉพาะในไทยฮะ
อืม
สัดส่วนค่ะ
53%เราส่งออกครับ
โอ้ค่ะแล้วที่เหลือเป็นในประเทศใช่ไหมคะ
47%ครับ
อ๋อค่ะดังนั้นต้องเลยถามนะคะว่าคือการผลิตของเราเนี่ยเยอะขนาดไหนต่อปีต่อชิ้น
ก็เมื่อปีที่แล้วขายไปประมาณ 1 ล้านชิ้นครับ
อ๋อค่ะนี่ขนาดมีโควิดเหรอคะ
มีโควิดครับจริงๆจะต้องได้มากกว่านี้ครับ
<chuckles> ค่ะ
1 ล้านชิ้นไม่เยอะนะนี่นาเพราะอะไรรู้ป่ะรถมือสองในไทยมีกี่คันรู้ไหม
อืม ค่ะ โอ้จริง
รถ
18 ล้าน
18
18
คัน
ล้านคันค่ะ
ล้านคันเพราะฉะนั้นรถทุกคันพอเลย5ปีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนอย่างเงี้ย
อืม อืมค่ะ
นะครับ1ล้านชิ้นไม่เยอะนะโอกาสขยายมีเยอะนะ
ค่ะ ก็แสดงว่าไม่แน่ใจว่าบริษัทต้องมีแผนอะไรบางอย่างแล้วล่ะในการขยายเพราะว่าเห็นบอกว่าเล่าคร่าวๆนะคะมีการขยายไลน์การผลิตรองรับไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็เราจะขยายตลาดไปเปิด warehouse กับ DC ฮะ
ค่ะ
Distribution Center ฮะ
อะฮะ
ที่มาเลเซีย
อืมทำไมต้องที่นั่นคะเนี่ย
อืม
ที่นู่นตลาดก็คล้ายๆบ้านเรา
ใช่
ค่ะ
นะครับ รถยนต์คล้ายๆบ้านเรา
ค่ะ
ครับ
พฤติกรรมผู้บริโภคก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆบ้านเรา
ครับ
อืมหมายถึงว่าครอบครัวหนึ่งมีรถสัก2คันได้เลยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ประมาณนั้นฮะอย่างน้อยก็คันหนึ่งแล้วก็ไปขายตลาดนั้นก็รู้จักเราพอสมควรแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
สินค้า
อืม
อืม
พาโก้ไปที่นู่นประมาณ 20 กว่าปีแล้ว
แต่เราไม่ได้ไปสร้างโรงงานไปแค่ไปตั้งศูนย์คลังสินค้าแล้วก็ทำการขายตรงนั้น
ใช่ครับ เราไปตั้งคลังสินค้าแล้วก็ sales team
อะฮะ
ฮะแล้วก็ขายที่นู่นครับ
เอ๊ะ ทำจริงทำในประเทศไทยก็ได้ทำไมต้องไปทำที่มาเลเซียคืออาจจะเป็นเพราะตลาดแต่ว่ามันน่าจะมีตลาดอื่นรองรับอีกด้วยหรือเปล่าคะ
มันจะมีอะไรที่ขยายได้เยอะฮะที่นู่น
ค่ะ
เพียงแต่ว่าโรงงานยังอยู่ที่เดิมนะครับที่เมืองไทย
อาใช่ค่ะค่ะ
เราไปขยายศูนย์ขายที่นู่นให้มันใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้นขยาย
เพื่อจะไปต่อที่ไหนไหมคะ
แล้วก็มันก็อยู่ในแผนในอนาคตอีกนะครับว่าจะต่อไปประเทศอื่นๆอีก
เออ อ๋
คืออย่างน้อยที่สุด
ครับ
อค่ะ
ถ้าขยายในอาเซียนถ้าโรงงานอยู่ที่ไทยไทยเป็นภูมิภาคอาเซียนแล้วก็ส่งออกไปเนี่ยไม่เสียภาษีด้วยเพราะอาเซียนด้วยกันถูกไหมฮะ
ค่ะอืม ค่ะ อ๋อใช่ อ
ครับใช่ครับภา
อ่า
ื
ษี
ม
เห็นไหม
เป็นศูนย์ครับ
อ๋อ
โรงงานก็ที่เดียวแล้วก็ขายได้เยอะขึ้นไง
ค่ะ อืมค่ะโอ้อันนี้เป็นประโยชน์ผลพลอยได้นะคะจีนล่ะคะนี่ยังไม่เห็นพูดถึงเรื่องจีนเลยตลาดจีนจะเข้าไปไหม
อ่า ครับ
อนาคตฮะ
โอ้โฮค่ะ
กำลังคุยกันอยู่ครับ
อืม
อืมค่ะ
อนาคตอันใกล้ๆนี่ฮะ
ใกล้ๆด้วยนะแปลว่าปีนี้อาจจะเห็นหรือเปล่าคะ
ก็
เดี๋ยวรอดู
รอดูครับ
ครับ
<laughs> ค่ะเรามาดูเรื่องของการเข้าสู่ตลาดหุ้นนะคะภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าพอเราเห็นเรื่องของจุดเด่นของสินค้าแล้วการตัดสินใจเข้าตลาดหุ้นตอนนี้มีการวางแผนอะไรยังไงบ้างคะในการเข้าตลาดหุ้น
<coughs>
กระจายหุ้นเท่าไหร่อย่างไรมีการเพิ่มหุ้นเท่าไหร่ยังไงคะ
ก็เรากระจายเที่ยวนี้
ค่ะ
26% ก็ 260 ล้านหุ้นเป็น
ครับ
IPO ครับ
อ๋อค่ะอืม
ถ้า 26%ก็คือจะกระจายเท่าที่เขาให้กระจายถูกไหมฮะไม่กระจายเยอะกว่านั้น
ไม่ฮะใช่เขาก็ให้
อ่า
minimum ที่
อืม
ใช่
25% คราวนี้
ค่ะ
ใช่
เราเลือก 26 เพราะตัวเลขมันจะได้กลมๆครับ
อ่าอ่าอ่า
อืมค่ะจำนวนหุ้น260ล้านหุ้น
260 ล้านหุ้นเป็น IPO ครับ
รา คาหุ้นเท่าไหร่คะต่อหุ้น
บาท1บาท40 สตางค์ครับ
โอ้เนี่ยสำคัญ
อ่า
ทุกคนสนใจเพราะว่าจะได้คำนวณดูแล้วเอ๊ะมันน่าสนใจไหมมีส่วนต่างให้ไปแบบว่าสำหรับลงทุนในวันแรกได้อย่างไรบ้าง
งั้นผมถามอย่างนี้ครับคุณสมชายคือถ้าเราอยู่นอกตลาดแน่นอนเวลากำไรขาดทุนมันเป็นเรื่องของเราแต่ตอนนี้เราเป็นบริษัทมหาชนแล้วและกำลังจะเข้าสู่
ค่ะ อืม ค่ะ
IPO เราวางแผนในเชิงรายได้ยังไงเพราะต่อไปเนี่ยไม่ใช่มีคนที่เป็นกรรมการที่เป็นพวกเราละจะมี
ค่ะ
อืม
คนที่เป็นมหาชนมีบริษัทของคนอื่นมาถามเรา
อืม
ครับ
วางแผนในเชิงรายได้ยังไงช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ในเชิงรายได้เราก็มีวางแผนไว้ปีนี้ที่จะต้องเติบโตครับ
อืม ครับ
ไปตามอุตสาหกรรมของ ยานยนต์ซึ่ง
อืม
อ๋อค่ะ
เขาก็ มีวิเคราะห์กันออกมาแล้วว่าประมาณสัก 20% ที่ของอุตสาหกรรมนี้นะ
ที่จะโต
อา
ฮะ
ครับ
ค่ะ
เราก็คาดว่าเราก็ จะ
ไปด้วยกัน
ทำรายได้ให้ได้ในราวประมาณนั้น
งั้นถามตัวเลขปีที่แล้วปี63ปี62รายได้เท่าไหร่ครับ
อืม ค่ะ
ปี 62 รายได้เราอยู่ประมาณ670 กว่าล้าน
ครับปี 63
ค่ะ
ปี 63 drop ลงมานิดนึงเนื่องจากโควิด
เพราะโควิด
อาค่ะ
แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ที่ short ไปเมื่อ
อ๋อใช่ใช่
เดือน 10 และเดือน 11 ก็คือ
ค่ะ
เดือนตุลาและพฤศจิกา
ตุลา ค่ะ
ครับ
ทำให้ตัวเลขเรา drop ไปค่อนข้างเยอะฮะ
อืม อืมอืม
แล้วฝั่งกำค่ะ
ก็กลายเป็นว่า drop กว่าปี 62 อยู่ประมาณสักไม่กี่ล้านบาท
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะต้องมากกว่าปี 62 ครับ
แล้ว ทุกวันนี้อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคิดเร็วๆปี64ก็ต้องโตเท่าที่อุตสาหกรรมยานยนต์โต
ครับ
หรือวางไว้เยอะกว่า
อาจจะเยอะกว่า
ว่า
เพราะเปอร์เซ็นต์นี้น่าจะพูดได้ไม่น่าจะผิดพลาดเลย
<laughs> อาจจะเยอะ ใช่
โอเคก็ประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ในเชิงของค่ะกำไรล่ะคะปี62
ประมาณครับ
63เติบโตอย่างไรบ้าง
63กำไรมากกว่าปี 62 อยู่ 150%
อืม
อืมค่ะโอ้
เราขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ปี 62 กำไรอยู่ประมาณ net profit อยู่ที่ประมาณสัก4กว่าๆส่วนปี
อ๋อค่ะ
63 net profit อยู่ประมาณสัก
อืมค่ะ
ครับ
11 ครับ
เอ๊ะช่วงโควิดเราผลิตเรียกได้ว่าส่งออกได้น้อยหรือว่าในการผลิตออกมาได้น้อยแต่ว่ากำไรยังดีนั่นต้องมีอะไรเปล่าคะ
เนื่องจากเรามีการปรับเทคโนโลยีของเรา
ค่ะ
ในการผลิตโดยการใช้
อ๋อค่ะ
Automation เข้ามาช่วย
อ
อ๋
ตั้ง
ื
อ
แต่เมื่อปี
มค่ะ
60 แล้ว
ครับ
ค่ะ
61 เนี่ยเราเริ่มเอาเครื่องจักรเข้ามา
ค่ะ
อืม
62 เริ่มทำการ implement ก็
อะฮะ
63 ก็เดินได้เต็มที่
ค่ะ
ทำให้แรงงานเราลดไปค่อนข้างเยอะฮะ
Margin เลยเพิ่มขึ้น
เรามี robot ด้วย
ค่ะ
อ่า
robot เข้ามาช่วยทำงานอีก
ครับ
margin
อืม
ค่าแรงเราลดลง margin มันก็เลยเพิ่มขึ้นครับ
อา อ๋อค่ะโอ้
ครับ นอกจากสิ่งที่เราทำเมื่อสักครู่นี้แล้วพวกคอยเย็นแล้วเนี่ยแผนงานในอนาคตเราวางจะขยายงานไป เรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ก็ ที่วางแผนไว้ก็จะต้องเป็นอะไหล่รถยนต์
ครับ
ในส่วนของรถยนต์นะฮะที่เราจะขยายไปครับ
อืม อืมอืม
อืมค่ะดังนั้นขอถามเลยนะคะว่าแต่ละโครงการที่เราจะทำอะใช้เม็ดเงินเท่าไรเพราะว่าจากการระดมทุนเมื่อคิดเม็ดเงินจาก IPO เนี่ยน่าจะประมาณ300กว่าล้านบาทนะคะ
ครับ
แบ่งเป็นยังไงบ้างคะในการลงทุนโครงการ
ก็แบ่งเป็นเราจะสร้าง warehouse ที่มาเลเซีย
อา
ไม่สร้างขอโทษที
ค่ะ
สร้าง warehouse ที่โรงงานปัจจุบันที่ติดกัน
ครับ
อ๋อค่ะ
ประมาณ20กว่าล้านบาท
20ล้านบาทก่อนอาค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเช่าไปขยายตลาดที่มาเลเซีย
ค่ะ
ก็จะใช้เงินลงทุนประมาณสัก20ล้านบาท
ค่ะอืม
อืม
แล้วก็ไปจ่ายค่า solar roof ซึ่งปัจจุบันกำลังติดตั้งอยู่
อา ค่ะ
อืม
ที่โรงงานเลยใช่ไหมคะค่ะ
ที่โรงงานเลย 3แห่งเลยฮะ
ค่ะ
อีกประมาณ30กว่าล้าน
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เราประหยัดค่าไฟฟ้า
อืม
ไฟฟ้าครับ
ลงมาได้ประมาณสักเดือนละ 800,000 กว่าปีหนึ่งก็
อืม
โอ้
9ล้านกว่าบาท
อ๋อค่ะโอ้เยอะนะเยอะ
โอ้ก็เยอะนะ
ครับส่วนที่เหลือเราก็จะไปใช้ในเงินทุนหมุนเวียน
เลยค่ะอาที่เหลือ ค่ะ
ในกิจการของเราแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะไป จ่ายสถาบันการเงิน
อืมค่ะเงินทุนหมุนเวียนนี่มีโครงการใหญ่ๆรอไหมคะอย่างเช่นโครงการที่จีนที่เราศึกษาอยู่ในรวมอยู่นี้ไหมคะ
อืม
ครับก็มีโครงการในอนาคตที่เรา
อืม
กำลังทำอยู่ครับ
อ๋อค่ะถามคำถามอีกอันหนึ่งพวกรถยนต์ไฟฟ้ากำลังมาแรงทางด้านพาโก้ในฐานะที่เป็นแบบโอ้โฮชั้นแนวหน้าเนี่ยเตรียมซุ่มออกโมเดลหรือว่ามีคำสั่งอะไรออกมาบ้างหรือยัง
อ่า
pre-order กลุ่มพวกเนี้ยค่ะ
จริงๆรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาเนี่ย มัน ไม่ได้มีผลเสียอะไรต่อพาโก้เลย
ใช่
ค่ะ
ครับ
กลับจะเป็นผลดีด้วยซ้ำไป
เพราะรถยนต์ทุกคันก็ต้องใช้แอร์
ต้องใช้นะ
ครับรถ
<laughs>
ปัจจุบันถ้าเปลี่ยนเป็น
<laughs> ค่ะ
EV ก็ยังต้องใช้แอร์อยู่
เออ
นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าพอไม่มีเครื่องยนต์ก็มาใช้คอมเพรสเซอร์ที่ขับด้วยคอยล์แม่เหล็ก
อา
ครับ
ที่เป็นคอยล์ไฟฟ้า
ค่ะ
อืม
ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ยังจะต้องใช้แอร์อยู่
อืม อาค่ะ
นะครับแล้วก็ยังจะมีพวกอุปกรณ์อื่นๆที่มันพ่วงติดมาทำให้การ
อืม
ตลาดแอร์รถยนต์เนี่ยมันก็ขยายขึ้นไปอีกครับ
อาค่ะ
อืม
การแข่งขันเป็นไงบ้างคะในส่วนของพาโก้กับผู้แข่งขันรายอื่นๆในตลาดตอนนี้ถ้าเกิดเราออกโมเดลอะไรตรงนี้หรือว่าออกเทคโนโลยีอะไรนี้เราถือว่ามีความชำนาญกว่าหรือว่าได้เปรียบกว่าไหม
ครับจริงๆพาโก้เนี่ยทำตลาด after market เป็นหลัก
อาค่ะ
ซึ่งจะแตกต่างจากตลาด OEM
ครับ
อืม
ตลาด after market OEM เขาไม่มายุ่งกับตลาดนี้เลยเพราะว่าด้วยรุ่นเขา
ฮะ
อืม
ไม่มากพอที่จะมาแข่งกับเรา
ภาษารถเขาเรียกอะไรเทียบหรือเปล่า
อะไรเทียบ
อะไร
อ๋อลาย
ครับ
เทียบ
เทียบอ๋อค่ะ
คือคู่แข่งขันในอะไรเทียบมีอะไรบ้างเพราะพาโก้เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำอยู่แล้วในอะไรเทียบ
ค่ะ อา
จริงๆมันก็ในประเทศไทยเนี่ยมันมีโรงงานผลิตอยู่แค่2ราย
อืม อ๋อ
โอ้ เราเป็นหนึ่งในนั้นเหรอคะเนี่ย
1ใน 2 ครับ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ค่ะอาค่ะ
แล้วประเทศอื่นๆก็แทบจะไม่มีเลยก็มีก็เหลือแค่
อ่า
เออ
จีนกับเกาหลี
อืมอืม
ค่ะ
ที่ทำออกมาขายใน after market
อ่า
อืมเพราะว่าเป็นเรื่องของอะไรคะอาจจะแบบไม่ชำนาญเท่าไรหรือยังไงคะ
มันเป็นเรื่องของรุ่นนะฮะที่เขาจะต้องมาพัฒนารุ่น
อ๋อค่ะ
รุ่นมากๆจำนวนน้อยๆซึ่งคุณจะต้องถนัดผลิตในล็อตเล็กๆอันนี้จะหาโรงงานที่ถนัดผลิตล็อตเล็กๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องลงทุนด้วยต้องมีโมเกือบทุกรุ่นต้องมีอะไรเงี้ยโอ้โห
ค่ะ
คุณต้องมีโมเองต้อง
อืม
ใช่
มี jig
ค่ะ
ต้อง
มีทุกรุ่น
ค่ะ
มีจิ๊ก
นั้นพาโก้เนี่ยทำโมเอง
อืม ค่ะ
ครับ
เรามีโรงงานผลิต
โอ้ค่ะ
ก็ลดต้นทุนได้
โมเองนะ
โอ้ค่ะ
แล้วก็เร็ว
ค่ะ
อืม
ลดต้นทุนแล้วก็เร็วผลิต jig เอง
อืม
อือฮึ
ถูกและเร็ว
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเรา develop เองทั้งหมด
อื
อืม
แล้วเราผลิตชิ้นส่วนเนี่ยผลิตเองในโรงงาน
ม
อืม
อ๋อค่ะ
แม้กระทั่ง fitting bracket
อ่า
header เราผลิตในโรงงานทั้งหมดดังนั้นต้นทุนเราถูก
อืมแล้ว
โอ้ค่ะ
กว่า
บุคลากรต้องมีต้องรู้เรื่องนี้ด้วยเพราะว่าคนที่ไม่รู้เรื่องก็ทำไม่ได้อีก
เราทำมา 30 กว่าปีก
อืม
ครับครับคัรับ
บคุณสมศักดิ์ซึ่งเป็น founder ด้วยกัน
ค่ะอา
อ่า
นะครับก็เรามีความชำนาญมาก
ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าเราเป็นชั้นนำของโลกก็ว่าได้ว่าไงคะ
ครับเราขายไปทั่วโลกขายไม่นานแล้วฮะเราขายตลาดต่างประเทศมา20
โอ้ โอ้จริงค่ะ
กว่าปีฮะ
อืมค่ะดังนั้นไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการแข่งขันพาโก้นี่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแต่ว่าเรื่องของการเข้าตลาดหุ้นเนี่ยค่ะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนหน่อยค่ะคุณสมชายเรื่องของการเข้าตลาดหุ้น260ล้านหุ้น1บาท40สตางค์เทรด 22มีนาคมนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม อืม ครับ
หมายถึง
เรื่องของความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนหน่อยค่ะ
ก็หุ้นของเราเนี่ยจะเป็นหุ้น dividend
ครับ
นะครับ
อาค่ะ
dividend stock
ค่ะ
แล้วก็เป็นหุ้นที่ growth stock ด้วยเป็นในตัว
อืม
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 ค่ะ
เรามีแผนงานที่จะขยายธุรกิจออกไป
อยู่แล้วค่ะ
ทุกๆปีฮะจากประวัติที่ผ่านมา30กว่าปีเนี่ยเราขยายทุกๆ2ปี
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็เรามีกำไรทุกปีไม่เคยขาดทุนเลย
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็ เรามีนโยบายจ่ายปันผลที่ 40% ของกำไรสุทธิ
อืม โอ้ค่ะ
อืม
นะครับ
โอ้บริษัทที่มีกำไรในภาวะแบบวิกฤตอย่างเงี้ยก็ถือได้ว่าเก่งมากเลยนะคะ
คือตราบใด
ครับ
โอ้
ประเทศไทยยังใช้รถในอาเซียนยังใช้รถตราบใดที่ยังเป็นเมืองร้อนยังต้องใช้อุปกรณ์ของปาโก้
ค่ะ โอ้อะอันนี้คำ
อ่า
ครับ
ตอบนะคะ และเป็นเรียกได้ว่าตอบโจทย์นักลงทุนที่พยายามมองหาหุ้นที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ก็รู้เลยนะคะว่าหุ้นพาโก้วันที่ 22 มีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรกับการเข้าตลาดหุ้นวันแรก วันนี้ขอบคุณคุณสมชายมากเลยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ